สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณ Kru Golf กับพี่เมย์ก็จะพามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มารับใบงานให้เด็กๆไปแล้วนะคะ เราจะมาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกันด้วยการฉีกปากกระดาษลงไปในรูปวงกลมอ่านี่นะคะนี่ก็จะคือใบงานที่วันนี้คุณครูได้แจกให้ไป ก็จะมีรูปวงกลมอยู่ทั้งหมดหนึ่งรูปรูปใหญ่ๆวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนที่จะมีที่เราจะต้องใช้ก็คือ กระดาษ ที่ที่มีให้ไป จะมีสีเขียวบางคนจะได้สีเขียวบางคนจะได้สีชมพูไปนะคะ แล้วก็กาวที่เด็กๆจะต้องหาเพิ่มเองที่บ้านนะคะ วิธีการทำเราเคยทำกันแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ใช่ไหมปีนี้เราก็จะมาทำกันอีกโดยแต่เด็กๆจะต้องเพิ่มทักษะในการที่ฉีกให้มันเล็กลง เพื่อ เพื่อใช้กล้ามเนื้อมือกับให้มันประสานสัมพันธ์กับสายตานะคะอ่ะวิธีการทำนะคะคุณพ่อกับพี่เมย์จะทำอะไรก็คือ เราก็จะทากาวลงไปในรูปวงกลมเสร็จแล้วเด็กๆก็จะต้องฉีก กระดาษชิ้นเล็กๆแบบที่เราเคยทำกันแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพอฉีกเสร็จแล้วเด็กๆก็แปะลงไปในรูปวงกลม แปะให้เต็มล้อมรอบรูปวงกลมเลยนะคะ พอเด็กๆแปะเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้จากวงกลมสีขาวๆเมื่อกี้นี้ พอแปะเต็มแล้วก็จะเป็นวงกลมสีตามกระดาษที่เด็กๆได้รับไปนะคะทำได้ไหมคะลองดูนะคะ ฝึกฉีกเล็กๆชิ้นเล็กๆเวลาแปะเอาฝั่งที่มีสีขึ้นนะคะ อย่างที่คุณครูสอนนะคะแล้วก็เอาสีขาวลงลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม รบกวนคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปนะคะ ให้คุณครูด้วยนะคะ ตอนที่น้องทำพร้อมกับภาพนิ่งแล้วส่งคุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ ใครทำส่งเสร็จไปคุณครูจะให้สติกเกอร์สะสมคะแนนเพิ่มนะคะ ส่งการบ้านวันนี้เรานับเป็นวันเรียนด้วยนะคะ วันที่หกเราก็จะแปะสติกเกอร์ให้สำหรับคนที่ส่งการบ้านครบนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ